แฟนตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบียร์เขาลอย บ่อยากเจอบ่อยากออกแต่ใจ น้องห่วงบ่ไป แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ใจห่วงแค่ละของ คิดบ่เศร้า แน่นอน ดวงใจไอ้น้อย เขาจาก ยังมองพอบังเอ็นเขารักผู้ใจเขา พ่อคุณตาบอกว่า โอ้ย สู้เล่นแล้ววันนี้กูก็บ่ฮอดสงกรานต์ตัว อายุก็สิเยอะดิเอาซาซา เล่นซาซา ดู ใจ โอ้ ติดตลกนะเราอ่ะ เพื่อนเล่นเหรอ เอาพอดี พอดีพอดีนะ เห็นบอกกันมาเป็นแสนนี่ เนี่ยมันขายหน้าขายตาแม่ไหม แต่ถ้ากูเมาหล่อก็ไม่อั้นเร็ว ช่วงกูสิได้คืนกูกับเบิดเบียร์สามถาด ไม่ต้องแปลกใจดอกกูนี่นะลูกจอมยุทธ บางคนถามว่าไม่พัชรีเจ้าคือข้อกากเลยข้อกากเลยเว้ยพ่อกูเป็นจอมยุทธ อ๋ออันนี้มันเป็นความจริงที่ทุกคนไม่รู้จัก ใหม่พัชรีไปอยู่กับจอมยุทธตั้งแต่อายุ15 ปี ที่จริงคือจอมยุทธก็คือเป็นพ่อของข้าเอง หลังจากที่ข้าไปฝึกฝนวิทยายุทธกับจอมยุทธท่านมา ข้าก็ได้ออกตามล่าในยุทธภพ และข้าได้ไปตามล่าหากระบี่ด้วยตัวของข้าเอง แต่ข้าไม่ได้เจอกระบี่แต่ข้าเจอผัวก่อน ผัวของข้านั่นก็คือตุ๊กติ๊กน้อยหมอยลามด่าง บางคนบอกจะบอกว่าทำไมเอาผัวมาเปิดประตู แต่ถ้ากล้องไว้ไล่ก็ยังชอบเมียแล้วกูชอบผัวมันเป็นยังไง มันเห็นได้ถ้ากล้องไว้ไล่ที่ไม่พัชรีก็เห็นได้คือกัน ก็ใช่แล้ว ไป